รักษาตนด้วยการเสพธรรมะ ด้วยการเจริญธรรมะ ด้วยการทำให้มากซึ่งธรรมะ รักษาผู้อื่นด้วยการอดทน ด้วยการไม่เบียดเบียน ด้วยเมตตาจิต ด้วยความรักใคร่เอ็นดู พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เรื่อง ภรรยาเจ็ดจำพวก คหบดี เหตุไรหนอ มนุษย์ทั้งหลายในนิเวศของท่าน จึงส่งเสียงอื้ออึง เหมือนชาวประมงแย่งปลากัน
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางสุชาดาคนนี้ ข้าพระองค์นำมาจากตระกูลมั่งคั่ง มาเป็นสะใภ้ในเรือน นางไม่เชื่อถือแม่ผัว พ่อผัว สามี แม้แต่พระผู้มีพระภาค นางก็ไม่สักการะเคารพนับถือบูชา
ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกนางสุชาดา หญิงสะใภ้ในเรือนว่า มานี่แน่สุชาดา นางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือน ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควร ส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า สุชาดา ภริยาของบุรุษ เจ็ดจำพวกนี้ เจ็ดจำพวกเป็นอย่างไรเล่า คือ 1. ภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาต 2. ภริยาเสมอด้วยโจร 3. ภริยาเสมอด้วยนาย 4. ภริยาเสมอด้วยแม่ 5. ภริยาเสมอด้วยพี่สาวน้องสาว 6. ภริยาเสมอด้วยเพื่อน 7. ภริยาเสมอด้วยทาสี สุชาดา ภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้แล เธอเป็นจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันยังไม่รู้ทั่วถึงความแห่งพระดำรัส ที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว โดยย่อนี้ ได้โดยพิสดาร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงแสดงธรรมแก่หม่อมฉัน โดยที่หม่อมฉันจะพึงรู้ทั่วถึง เนื้อความแห่งพระราชดำรัส ที่พระผู้มีพระภาค ตรัสโดยย่อนี้ โดยพิสดารเถิด
สุชาดา ถ้าอย่างนั้น เธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว 1. ภริยาผู้มีจิตประทุษร้าย ไม่อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ยินดีในชายอื่น ดูหมิ่นสามี เป็นผู้อันเขาซื้อมาด้วยทรัพย์ พยายามจะฆ่าผัว ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า วัฏกาภริยา ภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาต 2. สามีของหญิงประกอบด้วยศิลปกรรม พาณิชยกรรม และกสิกรรม ได้ทรัพย์ใดมา ภริยาปรารถนาจะยักยอกทรัพย์ แม้มีอยู่น้อยนั้นเสีย ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า โจรภริยา ภริยาเสมอด้วยโจร 3. ภริยาที่ไม่สนใจการงาน เกียจคร้าน กินมาก ปากร้าย ปากกล้า ร้ายกาจ กล่าวคำหยาบ ข่มขีผัวผู้ขยันขันแข็ง ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า ไอยาภริยา ภริยาเสมอด้วยนาย 4. ภริยาใดอนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลทุกเมื่อ ตามรักษาสามี เหมือนบารดารักษาบุตร รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า มาตาภริยา ภริยาเสมอด้วยมารดา 5. ภริยาที่เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว มีความเคารพในสามีของตน เป็นคนละอายบาป เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า ภคินีภริยา ภริยาเสมอด้วยพี่สาว น้องสาว 6. ภริยาใดในโลกนี้ เห็นสามีแล้วชื่นชมยินดี เหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วกลับมา เป็นหญิงมีศีล มีวัด ปฏิบัติสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า สักขีภริยา ภริยาเสมอด้วยเพื่อน 7. ภริยาใดสามีเฆี่ยนตี ขู่ตะคอกก็ไม่โกรธ ไม่คิดพิโรธโกรธตอบสามี อดทนได้ เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า ทาสีภริยา ภริยาเสมอด้วยทาสี ภริยาที่เรียกว่า วัฏกาภริยา โจรีภริยา ไอยาภริยา ภริยาทั้งสามจำพวกนั้น ล้วนแต่เป็นคนทุศีล หยาบช้า ไม่เอื้อเฟื้อ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงนรก ส่วนภริยาที่เรียกว่า มาตาภริยา ภคินีภริยา สขีภริยา ทาสีภริยา ภริยาทั้งสี่จำพวกนั้น เพราะตั้งอยู่ในศีล ถนอมรักไว้ยั่งยืน เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติ สุชาดา ภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้แล เธอเป็นภริยาจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงจำหม่อมฉันว่า เป็นภริยาของสามี ผู้เสมอด้วยทาสี